ครับสำหรับการใช้งานเครื่องปั๊มน้ำแบบควบคุมแรงดันนะครับ รุ่น Hystero Flow นะครับ ทู นะครับ การใช้งานก็คืออันดับแรกคือเราเปิดเครื่องนะครับ นะครับ แล้วก็รอ ให้เครื่องทำการบูตนะครับ นะครับในเครื่องจะทำการ self test นะครับ แล้วก็ หลังจากที่ self test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะมี pop-up นะครับ แจ้งเตือนนะครับ เตือนว่าณตอนนี้นะครับ เราได้แขวนนะครับถุงน้ำเกลือนะครับ หรือ normal saline นะครับไว้ให้มันสูงกว่าตัวเครื่องปั๊มน้ำแล้วเรียบร้อยหรือยังนะครับ คือถ้าเราทำการแขวนแล้วเราให้กด yes นะครับ กด yes แล้วในนี้ก็คือจะเป็น ขั้นตอนต่อไปนะครับ เขาก็จะให้เราใส่ตัวสายน้ำนะครับ เราก็นำสายน้ำเข้ามาใส่ นะครับทางช่องนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับตัว normal saline นะครับ